สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ พบกับ Pcl Channel ในรูปแบบของ การ ชื่นชม พระอาทิตย์ทรงกฎตรง เหนือ พระเศียรของสมเด็จ พระปฐมบรมมหาจักรพรรดิ ปางทรงเครื่องวัดจำปาสะเอิงตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ ธรรมชาติได้ สรรสร้าง ให้กับ มนุษย์ ได้ชื่นชม นะครับ วันนี้ผมเอง พี ซี แอล รับหน้าที่เป็นช่าง มาบูรณะ องค์อินทร์ทรงช้างเอราวัณฐานของพระพุทธรูป องค์ใหญ่นะครับ จะเป็น เป็นองค์อินที่ ต้องทำการบูรณะก็คือองค์นี้ครับ ผมได้มาทำการบูรณะเป็นเวลา ได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว พอดีว่า ตลอดระยะเวลาที่ผมมาบูรณะองค์อินองค์นี้ เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติขึ้นก็คือเป็น พระอาทิตย์ทรงกลด ตลอดห้าวันที่ผมมา มาปฏิบัติการอยู่ที่นี่นะครับ เป็นห้าวันติดต่อกันที่พระอาทิตย์ ทรงกลดถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเป็นความเป็นมงคลเป็นสิริมงคลแก่ ตัวผมเองและครอบครัวและก็ ชาวบ้านพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่อยู่ใน นับถือนะครับ นี่แหละครับเป็น ความสวยงามขององค์พระปฐมที่ อยู่ที่วัดจำปาสะเอิงตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พระอาทิตย์ได้เริ่ม ทรงกลดมาตั้งแต่ตอน เก้านาฬิกานะครับมาจนถึงตอนนี้ก็ยังยังยังทรงกลดอยู่ยังไม่หายไปนะครับ ถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคล เป็นวันที่ห้าติดต่อกันแล้ว ถือว่าเป็นความสวยงามเป็นพระองค์ใหญ่ที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เริ่มวางศิลาฤกษ์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สร้างมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ สิบกว่าปีมาแล้วครับสิบกว่าปีมาแล้วองค์พระก็ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ไปได้ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีฐานที่ยังไม่เสร็จครับก็อยู่ในระหว่างการ สร้างไปเรื่อยๆนะครับสร้างไปด้วยบูรณะไปด้วย ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำ กุดมโนเขาเรียกว่าแม่น้ำกุดมโนนะครับเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูลอีกทีหนึ่ง อยู่ที่พิกัดบ้านสะเอิงตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ พระองค์นี้จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับเป็นพระหน้าตัก สามสิบเก้าเมตร สูงห้าสิบเก้า หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกไปทางชุมชนหมู่บ้าน สะเอิง บ้านหนองเรือ และก็บ้านสมสะอาดนะครับมีอยู่สามหมู่ด้วยกันและอีกหมู่นึงก็คือบ้านกุดมโนจะดูด้านหลังพระนะครับ เป็นหมู่บ้านกุดมโน เป็นชุมชนใหญ่ครับมีหมู่บ้าน ก็ห้าร้อยกว่าหลังคาเรือนประชากรก็เป็นพันนะครับ หลายพัน นะครับ อันนี้ให้ชื่นชมความ สวยงามและความอลังการขององค์พระและก็ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอีกวันหนึ่ง ที่ได้ขึ้นมาชื่นชมนะครับอันนี้เป็นอาณาบริเวณวัดที่ อยู่ริมแม่น้ำจะสวยงามนะครับ สวยงามสวย สวยในในละแวกนี้ผมสามารถที่จะการันตีได้เลยว่าไม่มีที่ไหน สวยได้ ขนาดนี้ ถือว่าเป็นชัยภูมิเป็นทำเลเป็น ภูมิประเทศที่ที่เหมาะสม เป็นที่อยู่ของเรา เทพเทวดาทั้งหลาย นะครับ เราก็เป็นลูกหลานของท่านเราได้มาอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นบุญที่บรรพบุรุษได้ มาเลือกสถานที่เลือกทำเลที่ให้พวกเราได้มา อาศัยอยู่ทำมาหากินนะครับ นี่พระอาทิตย์ยังทรงกลดอยู่เลยถือว่า สวยงามจริงๆ ปางทรงเครื่องนะครับปางทรงเครื่องก็สร้างมาสิบปีแล้วสิบ สิบสี่ปี สิบสี่เข้าปีที่สิบสี่นะครับ ปีที่สิบสี่ ก็ท่านที่ อยากจะมาทำบุญก็มามาได้นะครับมาทำบุญหรือมาเที่ยวมาชื่นชมมาไหว้มากราบนมัสการ สมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิที่นี่ก็มาได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านตลอด เวลา นะครับกราบมากราบไหว้ท่านเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็อาจจะแปลกนิดนึงแต่ก็ถือว่า ไม่ผิดไปจาก อะไรนักนะครับว่าถือว่าเป็นหันไปทางชุมชนช่วยปกป้องดูแลคุ้มครอง ปกปักรักษา ลูกหลาน ที่อยู่ที่นี่แล้วก็พุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับที่มากราบไหว้มากราบนมัสการก็จะได้โชคได้ลาภได้ความร่มเย็นเป็นสุข นะครับ ปกป้องคุ้มครองท่านให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายโรคโควิดก็ขอให้ มลายหายสิ้นไปด้วย อานุภาพพลังบุญของสมเด็จพ่อองค์พระปฐมนะครับ นี่เป็นสีทองที่ทำไว้แล้ว ก็ถือว่าเป็นสิบปีแล้วก็น่าจะได้รับการบูรณะแต่ก็คงทางวัดก็ยังขาดปัจจัยอยู่นะครับท่านไหนที่จะเป็นเจ้าภาพบูรณะก็ ยินดีนะครับ เป็นพระองค์ที่หน้าตักสามสิบเก้า สูงห้าสิบเก้าเมตรนะครับจากพื้นดินขึ้นมา โดนแสงอาทิตย์แล้วจะ สีก็จะ เงาแวววาวมีสีทอง สีทองผุดผ่องงามตา สะท้อนกับพระอาทิตย์ทรงกลดวันนี้เป็นวันที่ วันมงคล สวยงามนะครับ นี่เฉพาะมือของท่านครับพระหัตถ์นิ้ว นี่คือนิ้วของท่าน นี่นี่คือนิ้วนี่คือนิ้วนะครับ ผมมาสัมผัสนิ้วของ ของท่าน ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาบ่อยๆครับ วันนี้โอกาสดีก็เลย ขึ้นมาชื่นชมนี่เป็นพระอินทร์ที่ผมกำลังบูรณะท่านอยู่ครับบูรณะองค์อินทร์ ทำสีใหม่ เป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ ก็สร้างมาหลายปีแล้วสีมันก็อาจจะ ผุกร่อนไปตามกาลเวลาผมก็เลยรับหน้าที่เป็นช่างโดยครอบครัวผมเป็นเจ้าภาพใหญ่ทั้ง ทั้งสีทั้งอุปกรณ์ทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งช่างก็มีคนลงมือทำเองครับไม่ต้องไปจ้างใครทำก็ถวายวัดเลยนะครับท่านไหนที่จะมี จิตอันเป็นกุศลร่วมทำบุญก็ เชิญได้ที่วัดครับ จะได้ร่วมทำบุญด้วยกันสร้างไว้ในพระพุทธศาสนา ฝากไว้ให้ลูกให้หลาน นี่เป็น top view ครับมองไปจากทางด้านบน Bird Eye View ครับ มุมมองของนกมองจากทางด้านสูงนะครับ ผมจะปล่อยให้ชมภาพ สวยงามไปจนกว่าจะหมดเวลาของการบันทึกบันทึกคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ ชื่นชมความสวยงาม ก็เลยอยากจะให้ท่านได้ชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติอัศจรรย์ที่ เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะครับเป็น ไม่น่าจะเชื่อว่าจะเกิดถึงห้าวันติดต่อกันนะครับ ที่ผมมาทำงาน คือวันไหนที่ผมมาทำงานก็จะเกิดเกิดความอัศจรรย์ก็เป็นสิ่งที่ ปลาบปลื้มยินดี อย่างยิ่ง บันทึกไว้เพื่อความเป็นความทรงจำให้กับตัวเองแล้วก็คนที่ได้เข้ามาชม นะครับ ผมจะอัดคลิปลง YouTube เป็นบันทึกไว้นะครับ ท่านที่จะเข้ามารับชมก็ ยินดีได้เลยครับติดตามได้ที่ Pcl Channel นะครับ ก็จะบันทึกเรื่องราวของ ตัวผมเองแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ผมไปพบไปเจอเจอมา มีความหลากหลายนะครับไม่ได้เน้นไปทางด้านใดด้านหนึ่ง สุดแล้วแต่ว่าผมจะพาท่านไปชมอะไรไปทำอะไรนะครับ ก็ เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ได้ Pcl Channel นะครับ คนมีความสามารถหลายด้านก็อย่างนี้แหละครับทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะครับ สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆสวยงามจนผมอดใจไม่ได้ที่จะต้องขึ้นมาถ่ายบันทึกไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ แต่จริงๆอยากจะปีนขึ้นไปสูงมากกว่านี้ครับแต่ เกรงว่าตัวเองจะเป็นอันตรายเพราะว่ามันลมมันแรงข้างบนลมแรงนะครับ แล้วก็สูงจากพื้นดินนี่ประมาณห้าสิบเมตรได้ ห้าสิบเมตรกว่าๆเป็นพระองค์ใหญ่ ก็เลยเอาขึ้นมาได้เท่าที่ขึ้นมาได้นะครับไม่อยากจะ เสี่ยงอันตรายขึ้นไป <laughs> มากกว่านี้ ให้ดูความสวยงามและความอลังการของพระพุทธรูปก็ถือว่าเป็นคุ้มค่า เป็นสิริมงคลแก่ ตัวเองและก็คนที่ได้พบเห็นนะครับอนุโมทนาสาธุการร่วมกันนะครับ อืม ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับพระอาทิตย์ยังทรงกลดอยู่เลย เอาเป็นว่า ผมจะ ปล่อยคลิปนี้ไปจนถึง ให้ครบ สิบห้านาทีแล้วผมก็จะ ตัด บันทึกไว้นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณสักนาทีกว่าๆ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ รับชมได้ยินได้ฟังได้เห็นได้ชื่นชม จงได้รับ ความสุขความเจริญปลอดภัยจากโรคาพยาธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายโรคโควิดที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็ขอให้ปลอดปลอดภัยและขอให้ ลูกหลานทุกท่านที่เคารพนับถือที่เป็นลูกหลานของสมเด็จองค์พ่อพระปฐมจงมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกคน นะครับ เอาไว้พบกัน คลิปหน้ามีอะไรดีๆที่ผมจะ นำเสนอก็ เดี๋ยวจะ ถ่ายทอดให้กับท่านได้ รับชม รับฟังแล้วก็ได้เห็น ในสิ่งที่ มีประโยชน์และเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดต่อ ความชอบธรรม ไม่ผิดต่อศีลธรรมอันดีไม่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองไม่ผิดต่อ จรรยาบรรณ ก็จะนำเสนอให้กับท่านได้ รับชม ต่อไปในอนาคต สำหรับวันนี้ก็ขอให้ โชคดีสวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ